นอกเหนือจากนี้ค่ะที่ปัตตานีก็เหมือนกันค่ะเขาเตรียมจัดงานวันสงกรานต์เลยเหมือนกันนะคะซึ่งเทศบาลเมืองปัตตานีค่ะเขาเตรียมจัดงานประเพณีสงกรานต์วันผู้สูงอายุแห่งชาติค่ะวันครอบครัวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วก็ถนนข้าวยำสาดน้ำคลายร้อนอุโมงค์น้ำพุปีที่สิบแปดนะคะส่งเสริมและก็อนุรักษ์ประเพณีไทยค่ะ นายชัยพรนิยมแก้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีได้แถลงข่าวเตรียมจัดงานประเพณีสงกรานต์วันผู้สูงอายุแห่งชาติวันครอบครัวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และก็ถนนข้าวยำสาดน้ำคลายร้อนอุโมงค์น้ำพุปีที่สิบแปดคืนโดยมีผู้แทนจากหน่วยงานต่างๆเข้าร่วมรับฟังค่ะ
โดยเทศบาลเมืองปัตตานีนะครับได้รวมกับหน่วยงานต่างๆรวมกันจัดงานประเพณีสงกรานต์วันผู้สูงอายุแห่งชาติวันครอบครัวเป็นประจำทุกปีเลยครับโดยปีนี้เนี่ยเป็นปีที่สิบแปดกำหนดจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่สิบสามเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับประกอบด้วยการทำบุญตักบาตรบริเวณลานศิลปวัฒนธรรมถนนสายบุรีการบริจาคสิ่งของแก่สถานสงเคราะห์เด็กจังหวัดปัตตานีพิธีสรงน้ำพระพุทธรูปการรดน้ำขอพรผู้สูงอายุนอกจากนี้ครับยังมีขบวนแห่ประเพณีสงกรานต์รอบเมืองปัตตานีพิธีเปิดถนนข้าวยำสาดน้ำคลายร้อนและก็อุโมงค์น้ำพุกันของเราหน่อยที่บริเวณถนนมะกรูดเพื่อให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้มาเล่นสาดน้ำกันครับซึ่งในปีที่ผ่านๆมาเนี่ยแน่นอนว่าได้รับความสนใจจากชาวปัตตานีและก็นักท่องเที่ยวเนี่ยมารวมเล่นน้ำสงกรานต์ที่นี้กันเนี่ยเป็นจำนวนมากเลยครับ
นอกจากนี้ค่ะเพื่อให้การเล่นน้ำสงกรานต์ในวันดังกล่าวเนี่ยเป็นไปด้วยความเรียบร้อยเทศบาลเมืองปัตตานีก็ได้รวมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดปัตตานีสำนักงานประชาคมงดลาวจังหวัดปัตตานีตำรวจภูธรเมืองปัตตานีและก็หน่วยงานภาคีเครือข่ายค่ะได้รวมกันรณรงค์ให้ถนนข้าวยำเนี่ยเป็นพื้นที่เล่นน้ำสงกรานต์อย่างปลอดภัยแล้วก็ไร้แอลกอฮอล์รวมทางการขอความร่วมมือให้ปฏิบัติตามกฎจราจรด้วยนะคะก็เลยถือโอกาสนี้ค่ะขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวปัตตานีแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงนะคะแล้วก็นักท่องเที่ยวมารวมเล่นน้ำสงกรานต์ค่ะแล้วก็รวมกิจกรรมต่างๆที่จะจัดขึ้นในหนนี้แล้วก็ขอความร่วมมือให้เล่นน้ำด้วยความสุภาพแล้วก็แต่งกายสวยงามตามประเพณีประเพณีไทยเทดีงามด้วยนั่นเองค่ะ
ครับ อืม ใช่แล้วครับก็ถือว่าเป็น กิจกรรมแต่แต่ละพื้นที่เนี่ยก็จะมี signature ไม่เหมือนกัน
จัดจัดกันไม่เหมือนกันใช่ไหม
เออจะไม่เหมือนขึ้นอยู่กับวัฒนธรรมขึ้นอยู่กับประเพณีอะไรก็ธรรมเนียมนิยมของแต่ละพื้นที่เออ
ถูกต้องเหมือนปัตตานีเนี่ยเขาก็มีกิจกรรมที่น่าสนใจมากมายเลยนะเพราะฉะนั้นค่ะก็เน้นย้ำก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนนะใครที่ว่าอยู่ในพื้นที่หรือว่าเคเคก็สามารถไปร่วมกิจกรรมกันได้แล้วก็เน้นย้ำเรื่องการเล่นน้ำสงกรานต์เขาบอกเลยเล่นด้วยความสุภาพรวมถึงการแต่งกายให้เรียบร้อยสวยงามตามประเพณีไทยด้วยเหมือนกันนั่นเองค่ะ
อืม ใช่ ใช่แล้วรวมถึงดูแลสุขภาพนะช่วงนี้อากาศร้อนแต่เดี๋ยวร้อนมั่งเย็นมั่งซึ่งไปตกน้ำตกอะไรก็แล้วเดี๋ยวอาจจะคลายขึ้นมาได้นะครับ
คลายลาว